มันโลกมันเปลี่ยนไป ประชาชนเนี่ย นะครับเข้าถึงข้อมูลเพิ่มมากขึ้นประชาชนมีช่องทางในการตรวจสอบเพิ่มมากขึ้นประชาชนออกมาลุยกันได้มากขึ้นนะครับอ่าอย่างที่บอกว่าวันนี้ อ่าเมื่อก่อนเนี่ย นะครับ ในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่หรืออะไรจะไปร้องอะไรเงี้ยมันก็ยากประชาชนจะ อ่าเขาเรียกอะไร ประชาชนเนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีใครอยากอยากเข้าไปยุ่งเพราะประชาชนก็ไม่รู้กฎหมายแต่เดี๋ยวนี้นะครับ มันจะมีคนที่แบบเหมือนกับอ่ะเหมือนกันจอมพลังเงี้ยเหมือนเอกพจน์สายไหมอย่างเงี้ยนะเหมือนอัจฉริยะเรืองรัตนพงษ์เงี้ยเหมือนทนายอั๋นบุรีรัมย์อย่างเงี้ยเหมือนกับทนายไพศาลอย่างเงี้ย ถูกต้องไหม สมัยนี้เด็กอนุบาลก็เล่นเป็นแล้วใช่ครับ อ่าแล้วก็มีเขาเรียกอะไร อ่ามีหลายๆคนที่กล้าออกมาภาคประชาชนเนี่ยหลายๆคนกล้าออกมาที่จะชนกับเจ้าหน้าที่กล้าที่จะตรวจสอบกับกับเจ้าหน้าที่ถูกต้องไหมอ่าถามว่าเอาหลักง่ายๆเนี่ย กี่คดีแล้วนะกี่คดีแล้วที่เจ้าหน้าที่ทำคดีแบบบิดเบือน แล้วไม่เคยมีใครตรวจสอบได้ ถูกต้องไหม อ่า แต่ตอนเนี้ย เห็นป่าวว่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ทำผิด โดนประชาชนร้องตรวจสอบ ลืมบอกทนายคนนั้นว่าแม้กระทั่งกันจอมพลัง นะสมัยนี้เด็กอนุบาลยังได้โทรศัพท์ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไปนะครับภาคประชาชนน่ะ ลุกขึ้นมาสู้ นะครับเมื่อภาคประชาชนลุกขึ้นมาสู้ประชาชนก็พร้อมที่สนับสนุน บนความถูกต้อง เอ๊ะตั้งแต่กล้องโรงพยาบาลตำรวจเสีย เสียทั้งชั้นอ่าถูกต้องครับทุกคนก็เอ๊ะครับผมก็เอ๊ะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาก็คิดว่าเขามีอำนาจเขาสามารถใช้อำนาจได้ใช้ช่องโหว่ของกฎหมายได้อะไรได้ นะครับเห็นป่ะตอนนี้มันก็มีพวก นักกฎหมายศรีธนญชัยนะครับที่ออกมาทำให้ให้นะความยุติธรรมบ้านเราบิดเบี้ยวทำให้กฎหมายบิดเบี้ยวน่ะก็เพราะไอ้ทนายไอ้ทนายพวกเนี้ย ไอ้ทนายที่ไม่เห็นแก่จรรยาบรรณ ไม่เห็นแก่คุณธรรม เห็นแก่เงินอย่างเดียว อ่ะ แล้วก็อย่างแล้วก็อย่างกับเรื่องอ่ะสวเนี่ยผมบอกเลยว่าสวนี่ก็ยอมรับนะใครจะคิดว่าทนายอั๋นจะลุกขึ้นมาขนาดนั้นล่ะ ทนายอั๋นก็สู้สุดใจเหมือนกัน เห็นข่าวออกผู้พิพากษาจันทบุรีโดนจับ โดนจับที่ญี่ปุ่นไปล่วงละเมิดผู้หญิงญี่ปุ่น ทนายโจรพูดถูกมากค่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคุณอย่าลืมนะครับว่าประชาชนน่ะเขาไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วประชาชนเมื่อก่อนเนี่ยเขาอยากจะออกมา ออกมาสู้ออกมาอะไรเงี้ยแต่เขาไม่เขาไม่มีช่องทางเพราะอะไรครับสื่อก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีถูกต้องไหมนะครับนักข่าวแต่ละช่องนะครับแน่นอนครับก็ต้องกลัวรัฐบาล เพราะอะไรครับถ้าไม่กลัวรัฐบาลเดี๋ยวรัฐบาลแม่งก็ใช้อำนาจของมันปิดช่องมั่งหาเรื่องมั่งอะไรบ้าง ถูกป่ะแล้วข้อกฎหมายนะครับเมื่อก่อนเป็นไงครับอ่าประชาชนอ่าฟ้องอะไรอะไรอะไรอะขัดฝางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อ่าดูถูกเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยก็ขู่ฟ้องประชาชนเงี้ย เดี๋ยวนี้ประชาชนกลัวไหมล่ะ กูไม่กลัวมึงเรื่องการขัดฝางเจ้าหน้าที่กูไม่กลัวมึงเรื่องดูถูกเจ้าหน้าที่ด่ามาด่ากลับ ถูกต้องไหมคือประชาชนเริ่มรู้กฎหมายเพิ่มมากขึ้นเริ่มเข้าใจกฎหมายเพิ่มมากขึ้นเริ่มที่จะออกมาสู้เพิ่มมากขึ้นแล้วมีแกนนำหลายๆกลุ่มออกมาช่วยกัน เดี๋ยวนี้โซเชียลช่วยกันครับพี่เอกถูกต้องครับประชาชนไม่ได้กินหญ้าหวานแล้วสมัยนี้อ๋อ ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงว่าแต่ไอ้พวกเนี้ย มันคืออะไรครับมันคือไอ้พวกเต่าล้านปีถูกต้องไหมมันคิดว่ามันมีอำนาจมันสามารถจะทำอะไรก็ได้แต่มันไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปมันพัฒนาเปลี่ยนไปคนไม่ได้กลัวมันเมื่อก่อนเนี้ยเอาหลักง่ายๆเมื่อก่อนเนี้ย นะ เห็นตำรวจ เห็นตำรวจเนี่ยทุกคนจะกลัว เดี๋ยวเนี้ยประชาชนเห็นตำรวจ เหมือนเห็นหมาตัวนึงอะ นึกออกป่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยประชาชนเห็นตำรวจจะกลัวจะเกรงใจ เดี๋ยวนี้ประชาชนเห็นตำรวจเหมือนเห็นหมาตัวนึงอะ อ่าเจ้าหน้าที่กระทำความผิดคูณสองใช่ไหมแต่สู้กันนานหลายศาล ไม่ครับ เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยศาลเดียวครับ โจรก็มีผู้นำคนดีก็มีผู้นำสู้สู้กันไปใช่ ทำไมคดีบอสอัยการอุทธรณ์คะ หนูเข้าใจผิด เสียงเหมือนฝนตกที่บ้านพี่เอกเลยใช่ครับ ทำไมคดีบอสนะครับ อัยการอุทธรณ์คะหรือหนูเข้าใจผิดอ๋อคืออย่างนี้ครับคือต้องบอกก่อนว่า อ่า ทุกคดีนะครับ มันก็มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอยู่แล้วครับยังไงก็ต้อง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 สู้กันสามศาล แล้วก็คดีบอสเนี่ยนะครับที่อัยการเขาโดนเนี่ยศาลชั้นต้นตัดสินตอนนี้เขาก็เลยขออุทธรณ์ ตอนตอนนี้ที่บ้านผมฝนกำลังตก สมุนแย้มตามไปติดๆศาลไม่ให้ประกันตัวส่งเข้าเรือนจำไปอยู่กับลูกพี่มัน สมุนแย้มก็ไม่รอดแล้วครับสมุนแย้มก็ไปอยู่กับแย้มแล้วครับแย้มแปดแปดแปดกทมมีแค่ลมค่ะตอนนี้ ที่เชียงใหม่ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ ตกประมาณสักตกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งหยุดไปแป๊บหนึ่งก็ตกใหม่ นะครับตอนนี้อากาศชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ แต่ฝนตกปุ๊บยุงเยอะทันทีเลย แย้มก็ไม่ทำเลย แย้มตอนนี้ก็ไม่รอดผม <coughs> คุณแม่ฝากมาถามว่าคดีที่ตมหลังยี่สิบสามทับห้าคนบนเรือจะฟ้องกลับรัวๆเหรอคะ จะฟ้องกลับรัวๆก็ต้องถามว่าฟ้องเรื่องอะไรครับ นะครับ ก็ต้องถามกลับว่าจะฟ้องเรื่องอะไรครับอยากจะฟ้องก็ฟ้องไปดิครับ ฟ้องเรื่องอะไรได้ครับก็ฟ้องอย่างเดียวข้อหาหมิ่นประมาท แล้วเขาหมิ่นประมาทอะไรล่ะ ถูกต้องไหม เขาจะฟ้องได้ข้อหาเดียวคือข้อหาหมิ่นประมาท แล้วถามว่าหมิ่นประมาทอะไรอ่ะ หมิ่นประมาทยังไง ถูกต้องไหมอย่าไปเชื่อไอ้ทนายขี้โม้ อย่าไปเชื่อทนายปัญญาอ่อนบอกว่าคนบนเรือก็จะฟ้องกลับอ่ะ โอ้ยถ้ามันจะฟ้องอ่ะมันฟ้องกลับคุณอัจฉริยะตั้งแต่สามปีที่แล้วแล้ว จริงเปล่า สามปีที่แล้วคุณอัจฉริยะไปฟ้องมันในข้อหาฆาตกรรมเลยสองแปดเก้าในข้อหาฆาตกรรมเลย แล้วคุณแม่ไปถอนฟ้องมันไม่เห็นฟ้องกลับลุงอัดเลย ถูกต้องไหม อ่า เห็นมันไปฟ้องใครครับ อ่าคนบนเรือเห็นมันฟ้องอยู่อย่างเดียวครับข้อหาอะไรครับหมิ่นประมาท อ่า ไปฟ้องคุณชัยวัฒน์ก็แพ้นะครับแล้วเห็นน่ะมันไปฟ้องอะไรคนที่ไปคอมเมนต์มันน่ะนะครับคอมเมนต์ว่าช่วงแรกๆก็มีการไปฟ้อง ก็แพ้เขาหมด นะ จะไปฟังอะไรไอ้ทนายขี้โม้ ไปฟังอะไรทนายปัญญาอ่อน บอกคุณแม่แล้วว่าอยากเข้าไปฟังทนายเพิ่มทุกข์เยอะก็นั่นแหละครับ ไปฟังอะไรมันทนายทนายขี้โม้ กฎหมายถูกออกแบบมาให้เอื้อคนมีเงินและเจ้าสัว ถ้ากฎหมายออกมาเอื้อคนมีเงินและเจ้าสัวแล้วทำไมเปรมชัยต้องกลับเข้าคุกอ่ะ ฮะกฎหมายเอื้อ ให้ คนมีเงินและเจ้าสัวอ้าวแล้วทำไมเปรมชัยเข้าคุกอ่ะ อะทำไมแย้แปดแปดแปดเข้าคุกอ่ะ ทำไมเสียโป้เข้าคุกอ่ะ อยากรู้ซอลูกใครไม่รู้เหมือนกันครับ ชั้นสิบสี่ยังไม่เห็นเข้าเลย รอหน่อยสิ ก็ศาลนัดวันที่สิบสามมิถุนายนนี่ไง อ้าว ก็ศาลนัดวันที่สิบสามมิถุนายนนี่ไง มันคงหนีไปแล้ว ก็หนีก็หนีไปไง ก็เหมือนกับบอสอ่ะหนีไปล่ะบอสก็หนี แล้วยังไงอ่ะ ลุ้นกันต่อไปไม่เห็นต้องลุ้น ไม่ลุ้นอยู่แล้ว พอบอกแล้วไงวันเนี้ยนะ คนมีเงินเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีอำนาจอยากจะช่วยกันก็ไม่เป็นไร ธรรมชัยโยก็หนีถูกป่ะ คือจะจะช่วยกันยังไงก็ ก็แล้วแต่ก็ช่วยกันไป นะ แต่สุดท้ายก็มีสองอย่างไม่คุกก็ต้องหนี ไม่คุกก็หนี สมมุติว่าบอสเข้าไทยอีกสัญชาติล่ะคะ ก็โดนครับ บอสไม่สามารถเข้าไทยได้จะเข้าไทยสัญชาติไหนก็แล้วแต่ เข้าไทยเมื่อไหร่ก็โดนนะครับ มันอยากจะหนีก็ให้มันหนีไปเอาอย่างนี้ครับบอสเขาจะอยู่ในประเทศที่ไม่ส่งผู้ร้ายข้ามแดน ถ้าประเทศไหนที่ส่งผู้ร้ายข้ามแดนเขาไปเขาอยู่ประเทศนั้นเขาก็จะโดนส่งกลับมาให้ประเทศไทยทันที อ่าตอนนี้เขาอยู่ประเทศที่ไม่มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดน แล้วเขาจะใช้ชีวิตสุขสบายอย่างบ้านเราได้ไหมไม่ได้ เป็นหลายโรคฝ่าจะเข้าคุกคงตุยก่อน แล้วก็นะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับก็อยากจะ บอกนะครับกับทนายที่มันชอบออกมาโชว์โง่นะครับว่าไม่ได้จบกฎหมายแล้วมานั่งพูดเรื่องกฎหมายเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกกับมันว่านะครับเลิกโง่ได้แล้ว นะครับฉลาดหน่อย นะ ฟังข่าวทางเหนือคนจีนมาอยู่เยอะจนน่ากลัวเลยนะครับ ไม่เห็นน่ากลัวเลย ผมก็อยู่เชียงใหม่เนี่ยผมก็ไม่เห็นน่ากลัวตรงไหนเลย นะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทนายนะครับเลิกโชว์โง่ได้แล้วนะครับที่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้จบกฎหมายแล้วเขามานั่งพูดถึงถึงกฎหมายเนี่ยนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าคุณฉลาดคุณต้องคิดได้ ว่า นะครับคนไม่ได้จบกฎหมายเนี่ยเขาก็สามารถเรียนรู้ได้ เพราะอะไรครับเพราะบางคนไม่จบบริหารธุรกิจเลยเนี่ย นะครับ ไม่ได้จบบริหารธุรกิจเลยเนี่ยทำไมเขาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ บางคนเนี่ย ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนเลยนะไม่ได้เรียนเรื่องเรื่องของช่างยนต์ช่างซ่อมช่างอะไรพวกเนี้ย แต่เป็นเจ้าของอู่ได้ เป็นเจ้าของอู่เป็นช่างได้เป็นอะไรได้ทั้งทั้งที่ไม่ได้เรียนเลย จริงหรือเปล่า จำเป็นต้องเรียนด้วยเหรอครับ บางอย่างไม่จำเป็นต้องเรียน แต่มันอยู่ที่ประสบการณ์ มันอยู่ที่การเรียนรู้ นะครับ ถ้าเกิดวันนี้นะครับ ต้องเรียนในมหาวิทยาลัยเท่านั้น ต้องมีใบบ่งบอกว่าจบอะไรมาเท่านั้น คนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนน่ะเขาไม่ได้จบอะไรเลย การเรียนรู้ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะครับอยู่ที่ประสบการณ์ล้วนๆถูกต้องครับการเรียนรู้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่ห้องเรียนมันอยู่ที่ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นถึงเขาไม่ได้จบกฎหมายเขาไม่เรียนกฎหมายแต่เขาก็ศึกษาหาความรู้ได้ อย่างโง่ครับหัดฉลาดบ้าง เลิกได้แล้วนะครับเรื่องการด้อยค่าคนอื่น เลิกได้แล้วเรื่องของการยกตนข่มท่านเนี่ย นะ อย่าทำตัวน่ารังเกียจต่อไปเลย นะครับทำตัวให้มีค่าเถอะ อย่านะแก่เพราะเกิดนาน ปราชญ์ชาวบ้านไม่ได้ได้รับการยอมรับนะครับเพราะธุรกิจการศึกษา ปราชญ์ชาวบ้านไม่ได้รับการยอมรับเพราะธุรกิจการศึกษาก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไง วันนี้ ผมก็เห็นเยอะแยะไปนะครับ จบ ปริญญาเอกปริญญาตรี แต่มาเป็นลูกน้องคนจบป หก จบม สาม เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้มีอะไรมาการันตีหรอกเพราะฉะนั้นนะครับ การที่เขาไม่ได้จบกฎหมาย แล้วเขาออกมาพูดเรื่องกฎหมายเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขา ส่วนเขาจะพูดแล้วเนี่ยใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิของคนฟัง นะตัวคุณน่ะ เป็นถึงทนายอย่าสารแน นะ แน่จริงเนี่ยนะเป็นทนายความอ่ะ นะเป็นทนายความอ่ะพูดเรื่องกฎหมายให้คนเชื่อมากกว่าคนที่ไม่ได้จบ กฎหมายดิ แต่วันเนี้ยคนไม่ได้จบกฎหมายพูด คนกับเชื่อมากกว่าคนที่จบกฎหมายไอ้คนที่จบกฎหมายนะมึงน่าจะอับอาย มึงน่าจะปี๊บคุมหัวมึงน่าจะมุดดินหนีแล้วมึงอุตส่าห์จบทนายมา มึงอุตส่าห์เป็นทนายมึงอุตส่าห์จบกฎหมายมาแต่มึงพูดเรื่องกฎหมายกลับไม่มีคนเชื่อคนกลับไปเชื่อคนที่ไม่จบกฎหมาย มึงยังไม่รู้ตัวมึงเหรอว่ามึงน่าอับอายขนาดไหนอะ ฮะ น่าอับอายขนาดไหนอะมึงจบกฎหมายมาแท้ๆแต่มึงพูดกฎหมายไม่มีใครเขาเชื่อมึงอะ เขาเชื่อคนที่ไม่ได้จบกฎหมายแล้วพูดเรื่องกฎหมายเนี่ยผมบอกเลยครับอับอายไข่ขี้หน้า และทำวงการกฎหมายเสื่อมเสียหรือเปล่า อาจารย์ปานเทพบอกว่าชนะคดีมาแล้วไม่ไม่ไม่ต้องมีทนาย นะครับของเสื่อมหมด มีคำนำหน้าเป็นทนาย แต่พูดกฎหมายคนไม่เชื่อ โคตรตลกโคตรขำเลย อะ กูว่ามึงเนี่ยนะครับมุดดินหนีไปเถอะ อย่าอยู่เลย นะเอาตั๋วทนายมึงอะนับ เก็บนับใส่กล่องใส่ลิ้นชักแล้วขุดหลุมฝังไปเลย อย่าเอาออกมาโชว์เขาว่าเป็นทนาย นะ อย่าเอามาโชว์เขาว่า ว่าเป็นทนาย เพราะอะไรครับ มีตั๋วทนายมีคำนำหน้าเป็นทนาย จบกฎหมายแต่พูดกฎหมายคนไม่เชื่อ หน้าตลกหน้าขำหน้าหัวเราะ ใครๆก็ไม่ทักทนวยเลย ฮ่านะ หน้าโง่ อ่าจริงป่ะผมถามหน่อยเถอะครับ เฮ้ยแล้วมึงยังมีออกยังออกมาว่าเขาว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นนักกฎหมายเขาไม่ได้จบกฎหมายแล้วมานั่งพูดเรื่องกฎหมายเฮ้ย แต่คนเชื่อ แต่มึงจบกฎหมาย มึงจบกฎหมายมึงเป็นทนายแต่คนไม่เชื่อมึง มึงยังไม่อายอีกเหรอ กฎหมายมีไว้หาหาเงินไม่ใช่รักนะแต่รังเกียจ ไม่ใช่ไม่รักแต่รังเกียจ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ กลับไปพิจารณาตัวเอง นะครับกลับไปนะครับตักน้ำเนี่ยนะครับใส่กะโหลกถ้าไม่มีกะโหลกนะครับเดินเข้าไปในโถส้วม นะครับเดินเข้าไปในโถส้วมเสร็จแล้วก็ไปก้มหน้าที่โถส้วมนะแล้วก็ดูเงาในคอห่านนะ ว่าสภาพมึงเป็นยังไง เฮ้ย พิจารณานะสภาพโอ้โหกูสภาพขนาดนี้เอง กูเป็นนักกฎหมายกูเป็นทนายแม่งกูพูดกฎหมาย คนไม่เชื่อ แต่คนไม่ได้จบกฎหมายมาพูดมีแต่คนเชื่อเพราะกูมีสภาพเป็นแบบนี้เอง นะ พอตักน้ำใส่กะโหลกแล้วไปชะโงกดูเงาน่ะ มันก็จะไม่ชัดต้องเดินเข้าไปในโถส้วมน่ะแล้วไปชะโงกในโถส้วมดูเอาแล้วกัน น่าจะเห็นมากกว่า คอห่านลึกไปอีกไม่เห็นหน้า ลอยละล่องเลยลาดไปลง หน้าตลกหน้าขำอ่ะ ทนวยต้องไปเพื่อนเชื่อมจิตแล้วงานนี้ คือวันนี้ นะครับตัวเองโง่เองเนี่ยนะครับแล้วยังไม่ไปด้อยค่าคนอื่นยังไม่ไปว่าคนอื่นเนี่ยนะครับคนยังสงสารมั่ง แต่วันนี้ตัวเองโง่เอง แต่ใดไปด้อยค่าคนอื่นกลับไปว่าคนอื่นเขา ทั้งที่ตัวเองโง่เองอ่ะ คนแบบนี้เดี๋ยวตุยเพราะปาก บอกได้เลยครับ เห็นแล้วก็ตลกอ่ะเห็นแล้วก็ขำอ่ะ